ตัวขนาดนั้นไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยกมองเธอยังไม่มีเงินใครเร็วแค่เสี้ยนาทีแต่เป็นเวลาที่เนินนาน,านเร็วได้ o n ิควอนแค่เธอเท่านั้นที่ต้องการจะเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกัน ุดเวลาหยุสายตาเธอหยุดเวลาหยุดเวลาที่สายตาไม่ต้องมีความเร็วกับแสงพที่จะหยุดเวลาหมดแรงจนเดินสุดุดเมื่อตอนที่หยุดลหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตามเธอทำให้โลกทั้งใบุัวชาลงทุกอย่างดูเหมือนจะสอดใสมว่าตอนที่เธอทำหน้างงช่บอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดี Tell me what you want and i v e you w a t c o i n e me n a เธออาจไม่รู้เธออาจไม่รู้ว่าใครก็ชอบเธอ All you g o t t o do you g o t t o do แค่มองว่ารอบเธอกใจมันชอบเลยแลือดลี่ยวไปมันสายลมแล้เธอจะรู้ตัวมันไหร่ของใจก็หลายคนมันหลงทั้งใบไม่มีแรงโน้ม่วงชั่วขาะมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอมีทุกทุกอย่างไม่เลื่ไหวต้องหยวมองเธอไม่มีเงืนไขติดแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นลที่เล แค่เธอ,เธอทนั้นที่ต้องการจะเปลี่องทุกทฤษฎีให้เปลี่ยนไปตลอดกาลถ้าหยุดเวลาได้สายตาเธอถ้าหยุดเวลาถหยุดเวลาได้สายตาเพียงแค่ชื่วเวลาแต่พามเจกัจนเธอ,อทำให้ฉันมันอยู่ในฝันจนแทบจะลืมเวลาตึา้งอยากจะลองหลับตาแต่เธอถันมองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้เธอก็เดือลับลาไม่ได้ยินคำพูดเลยกับความทำตัวให้ชิกันได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำ มันเวทมนต์อีสคายดับแมจิกย่าเล่นคนไม่เคยยินสิลปอยู่ที่ไหนและเล็กไม่แทรเบไมีรู้จะหนีคับกลับถ้าตื่นขึ้นมาในค่ำคืนทั้งโลกนั้นมีแค่สอ่เรามันที่ได้ฝันเอาไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันนี้ว่าจะนานเท่าไรเวลาทั้งใบไม่มีแรงโน้มถ่วงเยอะขนาดไม่มีอะไรที่ต้องห่เธอทำใหกทุกอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยกมองแ่ยังไม่มีเงิ่อนไขเพียงแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็นเวลาที่ I don't love you